สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ 1 คันนะครับกับ Toyota Vios นะครับคันนี้ปี 2013 นะครับเป็นเครื่อง 1,500 ออโต้ตัว E นะครับ Center Lock Airbag เบาะหนังภายในสวยๆ ภายนอกสีแดงแบบนี้เลยนะครับ สีแดงเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครสนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ผ่อน 3,900 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ 189,000 บาทนะครับ ใครเครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ต่างจังหวัดหรือจัดได้ทุกที่เลยนะครับ มีไฟแนนซ์บริการครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ รถสภาพโดยรวมสวยครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไม่เคยรื้อเครื่องไม่เคยแต่งซิ่งอะไรทั้งนั้นนะครับ สภาพสวยเดิมโรงงานมาแบบนี้เลย ใครอยากได้ใช้งานนะครับ ชอบสีแดงครับ จัดไปครับ Vios อึดถึกทนดูแลง่าย เติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงครับ เครื่อง 1,500 ผ่อน 3,900 โดยประมาณนะครับ ใครสนใจโทรเจรจาสอบถามมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับก็ได้นะครับ บ้านใกล้ไม่สะดวกเดินทางก็มีบริการจัดส่งครับ เครื่อง 1,500 ตัว E นะครับ คันนี้ภายในสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สภาพดีและล็อกแอร์แบ็กนี่เลยครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวา ปรับไฟฟ้านะครับ โดยรวมสวยครับกับราคาและสภาพนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ คันนี้แจ้งมาว่าเคยมีแตะท้ายมานะครับ ไม่หนักนะครับ เก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีโดนตรงไหนแล้วก็แจ้งนะครับ ไม่โดนแล้วก็บอกไม่โดน โดนก็บอกว่าโดนนะครับ ไอ้ตรงที่แตะเนี่ยเราเก็บงานมาสวยๆเนียนๆนะครับ ถ้าไม่บอกก็แทบจะไม่รู้นะครับ ถ้าใครดูไม่เป็นนะครับ ก็แจ้งชัดๆไปเลยนะครับ โดยรวมสวยสมบูรณ์มากๆครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง ไมล์คันนี้ประมาณ 120,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ มาดูได้ครับ มาลองขับได้เลยครับ รถสภาพโดยรวมน่าสนใจมากๆนะครับ กับราคาปี 2013 เปิดราคามาไม่แรงด้วยครับ 189,000 บาทนะครับ Toyota Vios นะครับ มือเดียว นี่ครับ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีกอไมล์นะครับ ใครสนใจก็มาลองขับดูได้นะครับ เกียร์เครื่องยนต์นั่นเดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรผิดแปลกไปนะครับ จะมีด้านท้ายนะครับ แตะมาเบาๆนะครับ ไม่หนักนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ แตะเบาๆ ถ้าไม่มีคนดูเก่งๆ ดูเป็นหรือไม่เป็นนี่ยากครับ ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ครับ ลองชมดูได้นะครับ ดูแลศูนย์ด้วยครับ ภายในสวยภายนอกก็งาม เนี่ยครับภายในเครื่อง 1,500 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เอกสารครบสมบูรณ์ มาดูได้ครับ รถสวยดีๆแบบนี้นะครับ 189,000 บาทครับ